18 ปีบริบูรณ์
18 ปี บริบูรณ์แล้วก็มีสำเนาทะเบียนบ้านอยู่ที่
ค่ะ ที่
ในท้องถิ่นนั้น
ถึงนั้นๆค่ะที่มีการเลือกตั้ง
แต่ถ้าย้ายเข้ามาอยู่ 6 เดือนมีสิทธิ์ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะคือระเบียบเขาบอกว่าต้อง1ปี
ไม่ได้ต้อง 1 ปีก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็เป็นความรู้ที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้นะคะค่ะ ก็มี สิ่งที่นักเรียนอยากรู้อีกนะคะก็คือ สุไหงโก-ลกเนี่ยเราจะมีการเลือกตั้งในวันที่ 17 ที่จะถึงนี้ ไม่ทราบว่าแบ่งเป็นกี่เขตคะ
ค่ะเทศบาลเมืองนี้จะแบ่งเป็น3เขตนะคะเขตที่1เขตที่2แล้วก็เขตที่3นะคะแล้วการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะคุณครูก็อยากจะบอกนักเรียนว่า นายกกับสมาชิก นะคะจะเลือกตั้งไม่พร้อมกันเพราะนายกเรา คือวาระการครบวาระไม่พร้อมกันเพราะฉะนั้นครั้งนี้คือเลือกตั้งเฉพาะสมาชิกอย่างเดียวอยากจะให้นักเรียน แนะนำคุณพ่อคุณแม่ด้วยว่าเราไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้คือ สมาชิกอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
ถ้าอยู่ในเขตใดเราก็ไปดูรูปที่บอร์ดที่เขาติดหน้าหน่วยเลือกตั้งว่าในเขตของเรามีผู้สมัครผู้ใดบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็แบ่งเป็น3เขต
ค่ะ
พอจะบอกได้ไหมคะว่าเขตที่1นี้ก็ บริเวณไหนอะไรเนี่ยค่ะ
เขตที่1ก็อยู่ในเขต ที่ตั้งของเทศบาลนะคะจะเป็นเขตที่1 ค่ะ
อ๋อ อ๋อถ้าเขตที่2 นี้
เขตที่ 2ก็เป็นถัดไปอะค่ะ
คือตำบล
ตามแผนที่ของแบ่งเขตเขาจะติดไว้ที่หน่วยเลือกตั้งให้
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีบอกด้วยว่าบ้านเลขที่ เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อยู่เขตเลือกตั้งที่เท่าไหร่
อยู่ในเขต อ่าอ๋อ
ค่ะ ก็ไปดูได้ที่ทะเบียนอำเภอหรือว่าที่สำนักทะเบียนของเทศบาลค่ะจะมีติดไว้ให้ค่ะ
อ๋อก็
สามารถตรวจสอบได้
คล้ายๆกับเลือกตั้ง <coughs> สสใช่ไหมคะก็
ค่ะแบ่งเขตเหมือนกันแต่ว่าเทศบาลเอาเขตเทศบาลเป็นเขตเลือกตั้งแต่ถ้าเป็นสสเราใช้เขตจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งค่ะ
แบ่งเขต อ๋อต่างกันนะคะ
ต่างกันค่ะ
ต่างกันนะคะ ค่ะในการที่ คุณพ่อคุณแม่ของเราจะไปเลือกตั้งก็ท่านก็ต้องทราบว่าท่านอยู่ในเขตไหน
เขตเลือกตั้งใดค่ะ
เขตที่1หรือที่2หรือที่3
ค่ะ
แต่ว่าต้องไปดูย่อยอีกก็คือไปอยู่ที่หน่วยเลือกตั้ง
ที่เท่าไหร่
ที่เท่าไหร่ตรงไหนใช่ไหมคะตรงนี้เราไปดูได้ที่
ค่ะ ค่ะ ก็ ที่สำนัก ทะเบียนของเทศบาลหรือว่าทะเบียนอำเภอก็ได้แล้วก็จะติด
ที่
เขาจะติดให้ก็ที่หน่วยเลือกตั้งด้วย นะคะไอประกาศผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยบัญชีรายชื่อ
ค่ะ ค่ะเราไปดูล่วงหน้าได้
ไปได้ค่ะ การดูล่วงหน้าเขาจะติดประกาศก่อนวันเลือกตั้ง20วันเราสามารถไปดูได้
ตอนนี้ไปดูได้แล้ว
ค่ะคือว่า20วันก่อนวันเลือกตั้งก็ตรงประมาณวันที่ 29 มิถุนค่ะติดมาแล้วค่ะ
ติดมาแล้วใช่ไหมคะ ติดมาแล้วนะคะ
ค่ะ ถามว่าถ้าเราไปแล้วเขายังไม่ติดค่ะสำนักทะเบียนก็ผิดคือผิดระเบียบและกฎหมายของเลือกตั้งนะคะเพราะว่าต้องติดตามที่กฎหมายกำหนดเพื่อให้ประชาชนไปตรวจสอบนะคะพอวันที่29เราไปตรวจแล้วก่อน20วัน
ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถแจ้งชื่อแจ้งได้ว่า
เรามีสิทธินะ
หรือ เรามีสิทธิ์ตรงนี้เรารู้แล้วแต่บางครั้งมันจะมีรายชื่อที่ว่าไม่ใช่คนบ้านเราเข้าไปอยู่นะคะเราก็ไปสามารถบ้านเราเราก็รู้ว่ามีคุณพ่อคุณแม่มีพี่มียายแล้วก็มีชื่อแปลกปลอมเข้ามาเนี่ยเราสามารถแจ้งสำนักทะเบียนให้ เพิ่มชื่อและถอนชื่อนั้นได้
เอาออก ได้ใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ในการเลือกตั้งครั้งนี้เมื่อแบ่งเป็น3เขตพอเราไปอยู่ในเขตใดเขตหนึ่งเรามีสิทธิ์เลือกสมาชิกได้กี่คนคะ
ค่ะเขตละ6คนนะคะ
6คน
ค่ะ
ในการเลือกก็ถ้า6คนแล้วเรา เลือกไม่ครบ6คนได้ไหม
ได้ค่ะ
เลือก7คนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะถ้าเรากาไป7เบอร์แต่สิทธิ์ของเรากาแค่ได้6เบอร์เรากาไป7เนี่ยคือเป็นบัตรเสียนะคะเป็นบัตรเสียค่ะ
ค่ะ ค่ะ นักเรียนก็คงทราบแล้วนะคะ ค่ะในการเลือกตั้ง ที่ จะเกิดขึ้นนี้นะคะในฐานะนักเรียนนะคะนักเรียนก็จะมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งนักเรียนไปเลือกตั้งเองได้ไหมคะ ตอบดังๆค่ะ ไม่ได้เพราะว่า อายุยังไม่ถึง18ปีนะคะ ค่ะก็รอให้ถึง18ปีก่อนนะคะนักเรียนก็จะมีสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ ในฐานะที่เป็นนักเรียนอยากจะมีส่วนร่วมก็ส่วนร่วมตรงที่ว่า ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ให้
ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ช่วงเวลา
ช่วงเวลา เปิดหีบตั้งแต่8โมงจนถึง3โมงเย็น
8 นาฬิกา
ค่ะปิดหีบ
นะคะปิดหีบ
ค่ะ ปิดหีบ15 นาฬิกาค่ะ
15 นาฬิกาค่ะ15นาฬิกานะคะทีนี้สิ่งที่จะต้องเตรียมไปเลือกตั้งนะคะหลักฐานอะไรเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรคะ
ค่ะ ค่ะถ้ามีบัตรประชาชนนะคะให้นำบัตรประชาชนไป ถ้าบัตรประชาชนเราหมดอายุถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะ แล้วก็ อันที่สองก็คือบัตรที่ว่าเราไปทำ บัตรประชาชนเราหมดอายุเราก็ไปที่อำเภอก็เพื่อไปทำบัตรใหม่ทีนี้อำเภอเขายังไม่มีบัตรให้นะคะเขาก็ให้เป็นบัตรเหลืองมากรณีบัตรเหลืองเนี่ยเราไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ไหมได้ค่ะคือบัตรเหลืองจะต้องมี1รูปถ่าย
ค่ะรูปถ่าย
2 แล้วก็เลข 13หลักคือเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักนะคะเน้นด้วยว่าจะต้องที่รูปถ่ายจะต้องปั๊มตาของเทศบาลนะคะเพราะว่าเราป้องกันบางครั้งเอาใบเหลืองของคนอื่นแต่ไปติดรูปเราเข้าไป นะคะเป็นบัตรที่ว่าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอาจจะเป็นบัตรปลอมการทุจริตตรงนี้เราป้องกัน
ค่ะ ต้องบัต รจริงเท่านั้น
ค่ะ บัตรเหลืองที่มีตราของเทศบาลหรืออำเภอที่ปั๊มเอาไว้นะคะที่รูปค่ะ
ถ่ายเอกสารอะไรนี่ไม่ได้นะคะ
ก็ ไม่ได้ค่ะต้องบัตรเหลืองหรือบัตรสีชมพูที่เขาให้มาเพราะว่าต่ออายุไปอีกก็ได้แต่ว่าบัตรพวกนี้จะต้องมีรูปแล้วก็เลข13หลักครบถ้วนนะและพร้อมปั๊มตาหรือถ้าเราไม่มีก็ใช้ใบขับขี่ก็ได้
บัตรจริง ใบขับขี่
ใบขับขี่
ได้ใช่ไหม
เมื่อก่อนค่ะเมื่อก่อนจะมีรูปแล้วก็ไม่มีเลข13หลักแต่สมัยนี้จะมีรูปแล้วก็เลข13หลักด้วยใบขับขี่ก็ได้นะคะหรือพาสปอร์ตก็มีรูปถ่ายแล้วก็เลข13หลักก็ใช้ได้นะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะในการเตรียมตัวไปเลือกตั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมีหลักฐานสำคัญก็คือบัตรประชาชน
ค่ะ
หรือบัตรที่มีรูปถ่ายแล้วก็ออกโดยหน่วยราชการ
รัฐ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีหมายเลข13หลัก
เลข13 หลักด้วยค่ะ
นะคะ ค่ะ ทีนี้ในการเลือกผู้แทนอีกครั้งหนึ่ง เราจะเลือกคนอย่างไรคะ
ค่ะเราจะต้องเลือกคนที่ดีเพราะว่า ในเทศบาลเมืองสุไหงโกลกเนี่ยมันมีแค่3เขตเราอยู่เขตใดเขตหนึ่งเราก็ไปดูว่าคนที่สมัครเนี่ย เป็นคนดีหรือเปล่าเป็นนักเลงไหมถ้าเป็นนักเลงเราไม่เอาเราก็อย่าไปเลือกเราเลือกคนดีเข้ามาในสภาเพื่อให้เขาไปเป็นตัวแทนของเรานะคะเพื่อทำหน้าที่แทนเราเพราะว่าเราไปออก ข้อบัญญัติข้อกฎหมายแบบนี้ไม่ได้นะคะคือเราให้ผู้ที่ว่าเราคัดเลือกเข้าไปเนี่ยไปทำหน้าที่แทนเรา
ค่ะ
ครับ
ค่ะถ้าคน ต้องเลือกคนที่ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์ค่ะไม่เป็นนักเลงค่ะเป็นคนที่เรียบร้อยช่วยเหลือสังคมค่ะ
ซื่อสัตย์ ก็กล้าพูดด้วยนะ
กล้าพูดค่ะ
กล้าทำ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือเราจะรู้ได้อย่างไรว่า เขาเป็นคนดีนอกเหนือจากนี้นะคะ
ค่ะเราก็จะสังเกตเกี่ยวกับพฤติกรรมของเขาคือเวลามีงานบุญเขาก็ไปร่วมเขาก็ไปช่วยเหลือนะคะ บางครั้งอบต.นะคะก็มี สมาชิกก็มาพูดให้ฟังนะคะว่าเวลา ปวดท้องแฟนปวดท้องจะคลอดก็สามารถไปรบกวนสธ.หรือว่าสมาชิกอบต.ก็ได้
ค่ะได้ใช่ไหมคะ
นำส่งโรงพยาบาลคือเน้นในความดีแล้วก็เขาสม่ำเสมอนะคะไม่เป็นนักเลง ไม่เป็น
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้ท่านอธิบายคำพูดหนึ่งนะคะมักจะติดเอาไว้เสมอก็คือ ไม่ อะไรไม่ขาย ไม่ขายสิทธิ์ไม่ซื้อเสียง
ไม่ ไม่ ค่ะ
หมายความว่าอย่างไรคะ
ค่ะกรณีที่ว่า คนซื้อเสียงผู้สมัคร ตอนนี้ก็นี่แหละกระแสก็มีมาว่าถ้ามีเงินถึงจะได้เป็นสท ถามว่าเพราะเหตุไรเพราะเขาต้องเอาเงินเนี่ย ไปให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ละบ้าน ถ้าเขาเห็นบ้านเรามี3คนเขาก็ไปให้ เงินเพื่อไปลงคะแนนเสียงให้เขาถามว่าคนไปให้เงินกับเราเนี่ย เป็นคนดีหรือไม่ นะคะให้เราสัง